สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนหกโมงเช้านะ วันนี้เพลินก็ไม่ได้ออกไปวิ่งกับพ่อดำนะคะ เพราะว่าเพลินเป็นประจำเดือน พ่อดำไปคนเดียว พอตื่นขึ้นแล้วมันก็นอนไม่หลับนะทุกคน มันเป็นความเคยชินหรือเปล่าที่เราเคยตื่นเช้า เพลินก็เลยมาออกกำลังกายเบาๆอยู่บ้านนะคะ ถ้าออกกำลังกายเพลินก็เปิดดูใน YouTube นี่แหละค่ะ ทุกคนก็ทำตามเขา แล้วก็ตัวช่วยของเราก็คือดัมเบลนะคะ ข้างละหนึ่งกิโลก็ออกไปให้ครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ เช้านี้ คลิปอาจจะดูมืดๆหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็คือหกโมงเช้าและอีกอย่างเรายังไม่เปิดบ้านแสงสว่างก็ยังไม่เข้ามานะคะ ท่าที่เพลินเล่นก็จะเป็นท่าที่ลดทุกสัดส่วนนะคะ แขนขาหน้าท้อง ทุกคนเพลินออกกำลังกายได้ครึ่งชั่วโมง พ่อดำก็กลับมาแล้วนะคะ จากไปวิ่ง พ่อดำบอกว่าได้ ห้าเค วันนี้เหนื่อยล้าก็เลยกลับมาเร็วค่ะ